อ่ะ EF 72 แรงนะครับ คันนี้ก็ถือว่าสภาพค่อนข้างดีอยู่นะ ยางใหม่ 4 เส้นนะครับ ยางใหม่ 4 เส้นเลยนะครับอ่ะเนื้อตัวเดิมๆนะครับ ดูสะอาดสะอ้านอยู่นะครับ สีเดิม เกือบทั้งคันนะครับ <laughs> จะมีเก็บบ้างนิดหน่อยนะครับอ่ะเก็บบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าเก็บสีน้อยที่สุดแล้วนะครับอ่ะก็กระทะก็สีเดิมนะครับเป็นรถงานไล่มานะเป็นรถงานไล่มานะครับ ราคานะครับ ราคายางใหม่4เส้นอย่างนี้ราคา เท่าไหร่ <laughs> FC ก็จะถามนะ ก็จัดไปนะครับในราคาอยู่ที่ 490,000 บาทนะครับ คันนี้ได้ ผานหลัง 1 ชิ้นนะครับ ในราคาที่แจ้งนะ เนื้อตัวสะอาดอยู่นะ แห้งๆนะครับ อาจจะมีถลอกปอกเปิกมีเก็บงานบ้างเป็นบางจุดนะครับ ตามปกติรถแทรกเตอร์มือ 2 นะครับ ใครสนใจคันนี้อยู่นะครับ เบอร์โทรนะครับ 094 706 4430 นะครับ 094 706 4430 นะEF 72 แรงนะครับ หลายท่านก็ถามอยู่นะครับเสี่ยอ้วนก็ไม่ได้ออกมารีวิว <laughs> นะครับเพิ่งเอาออกมารีวิวนะ สาเหตุที่ไม่ได้ออกมารีวิวนะครับ ก็คือคันนี้มันต้องดาวน์ที่ประมาณ 60%หรือต้องซื้อแบบเงินสดไปเลยนะครับหลายท่านก็จะถามว่าดาวน์ต่ำๆได้ไหมฟรีดาวน์ได้ไหมนะครับเสี่ยอ้วนก็เลย เห็นมันดาวน์ที่ 50-60%ก็เลยไม่ค่อยเอามารีวิวนะครับแต่ลูกค้าอยากได้รถที่ฟรีดาวน์หรือดาวน์ต่ำๆก็คันใหญ่หน่อยก็เลือกเป็น Solid นะ Solid 50 แรง อันนี้ก็ดาวน์ที่0บาทนะครับ490,000 500,000นะ Solid 75 แรงนะครับต้องรอเข้ามาอีกประมาณ เกือบ 2 อาทิตย์นะครับประมาณวันที่ 10 ปลายๆนะครับ หรืออยากได้เป็นรุ่นอื่นนะครับก็โทรหาได้เลยนะครับมีรถแทรกเตอร์มือ 2 ให้เลือกเยอะมากๆนะครับเยอะที่สุดในจังหวัดเลยด้วยนะครับสนใจโทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับขอบคุณครับ